ครับสวัสดีครับเรามาดูที่ดินโนนสูงนะครับตำบลหลุมข้าว บ้านดอนไพลนะครับ ขนาด ห้าสิบเก้า ตารางวานะครับ หลักแรกอยู่นี้นะครับเนี่ยตรงนี้ แล้วก็ยาวไป ด้านนี้เลย ครับ อีกหลักหนึ่งนะเห็นแล้วครับหลักหมุด ตรงนี้เห็นแล้ว ยาวไปด้านโน้นอีก นะครับ ด้านนี้นะครับนี่ก็ ด้านนี้ อีกหลักหนึ่งอยู่นี่นะครับเป็นหลักของมุมเลย ตรงนี้นะครับ ขาวๆนี่ครับ เจอแล้วครับ อีกหลักหนึ่ง ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ครับ โอเค ครับเดี๋ยวมาดูทางสาธารณประโยชน์นะครับ นะตอนนี้ก็บ้านคนก็ มี ครับ น่าเก็บน่าซื้อนะครับน่า เอาไว้เก็งกำไรครับ พื้นที่นี้ก็จะเป็นทางสาธารณะครับตรงนี้นะ ทางสาธารณะยาวมาเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะกว้างถนนกว้างรถสวนกันได้ โอเคครับมีเพียงเท่านี้ครับ